อ่ะแปลงพืชอาหารสัตว์ แต่ก่อนผู้เลี้ยงงัวเด้อครับเด้องัวควายเฮาจะต้องมีแปลงพืชอาหารสัตว์ที่ เพียงพอต่อความต้องการ ต่อมื้อของสัตว์ อาหารสำคัญที่สุด การที่จะเลี้ยงปศุสัตว์นี่ หญ้ายังแม่
งานไหน
หญ้าในบ่
งาน
โอ้ปลูกมานานแล้วบ่นี่
ประมาณเดือนนี่แหละตัวนี้มันไม่นะ
ว่า ปลูกปลูกเริ่มปลูกแรกแรกนี่จักจักเดือนแล้วนี่ได้ขายอีกเทื่อแล้ว
ไม่ละใคร
ฮะ
ใคร
ได้ขาย
เพื่อแหละ
ได้ขายหาเทื่อแล้ว อ๋อ
จ้องอยู่แต่บ่มี
เออนี่บ่บ่พอบ่พอกัน
บ่คันว่าตัวนี้เป็นเพื่อนนะหอยสบายเลย
เออ
ตัดต่อตามสิคักน่ะ
ปลูก ปลูกปลูกข้าวบ่ได้ขายซ้ำหญ้า
โอ้ยภูเขาแพง
เออ ฮะปลูกหญ้าพี่น้องเกษตรกร เลี้ยงงัวเฮา
ปลูกหญ้าเลยตัวใดก็ยังบ่ได้ใส่
ไว้ให้งัวให้ควายนี่แหละครับสำคัญที่สุด ลดต้นทุนการผลิตเด้อ เลี้ยงงัวควายจะต้องมีหญ้าพืชอาหารสัตว์ที่เพียงพอ นั่นนะ สบายเลี้ยงงัว ฮะ
อีกอยู่ได้หั่น
เออ อ่าไฟต้องการกะติดต่อได้ เออมีจำหน่าย ขยายพันธุ์ ขายกิโลกรัมละจักบาท
โลละห้า
โลละห้าบาท อืม อันแหละสำคัญที่สุดแหละ เลี้ยงงัวควายจะต้องมีหญ้าพืชอาหารสัตว์ที่สมบูรณ์ เพียงพอต่อความต้องการ โอ้ มันเป็นหยังนี่เฮ็ดหยังนี่นะ ต้องการหยัง ปัญหามันปัญหามันบ่ขึ้นบ่ งัวเคยได้ลูกอยู่บ่
ลูกแรก
โอ้ลูกลูกแรกลูกจักเดือนแล้ว ลูกเพิ่นจักเอ้ย บ่ทันได้แสดงการเป็นสัตว์เลย ก็เงียบนิ่งๆมาเลยบ่ครับตาสวัสดีครับ อ่ะ พี่น้องเฮาต้องเฮ็ดซ่อมครับสัตว์ไว้เด้อพี่น้องเอ้ย สำคัญที่สุด เฮ็ดฟาร์มงัวจะต้องมี แปลงพืชอาหารสัตว์โรงเรือน ซ่อมครับสัตว์ สำคัญครับ ความยั่งยืนมาเกิดกับเฮาเอง เดี๋ยวจะสอนฮอร์โมนให้ ครับกระตุ้นเป็นสัตว์ให้ ครับ เพราะว่า ถ้าเพิ่นบ่แสดงการเป็นสัตว์เราก็กระตุ้นเป็นสัตว์ให้เพิ่นก็ได้ ฮะ ของโตเป็นได้หนึ่งครับ
อันนี้ขายให้เพิ่นแล้ว
ขายมาแล้ว
ดี
ตัวที่อ้ายสอนฮอร์โมนนั่นได
แม่นครับสิบร้อยแล้ว
บัดบัดบัดนี้ผสมหรือยัง
ผสมเลยเด้ครับบ่เห็นขึ้นเลย
อ๋อ ที่อ้ายอ้ายสอนให้แล้วก็ มันมันมาขึ้นในตัวถามมาอ้ายมาบัดนี้
มาขึ้นสิบสองมื้อเด้ครับจังขึ้น
กันนั่นแหละหมายความว่าเพิ่น หลังจากที่ หลังจากที่สอดมาน่ะมาถอดติดโตโทรหาอ้ายมา
แม่นครับ
เพิ่นเพิ่นขึ้นน่ะ แล้วก็ตัวสมบ่บ่บ่บัดนี้
ผสมครับบัดนี้
สมพอพันธุ์บ่
ผสมที่ไว้
อ่าสมเทียมโอเคโอเคเดี๋ยวตัวนี้กระตุ้น สอดกระตุ้นฮอร์โมนให้ ครับ ฝังฮอร์โมนให้ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน มัดเรียบร้อยบ่ จับกล้องให้อ้ายนะอ่ะ อ่ะจับกล้องเออเออ โอ้มัด มัดดีหมดเลยคือโยกเยกกันนี่เนาะ
ดีอยู่ครับดีอยู่
จับไว้เด้อตาเด้อ ของของโตนั่นที่โทรหาอ้ายน่ะมันมันขึ้นมีน้ำเมือกใสอยู่บ่ที่โตโต
มีครับมี
บัดนี้มีแล้วบัดนี้ต้องถอดเนาะมื้อนั้นเนาะ
ผมถอดบัดนี้มันมาเพิ่นมาเบิ่งอาการอีกสิบสองมื้อเห็นน้ำเมือกใสออกบัดนี้
เออเออนั่นแหละ จังครับจังผสมเนาะ
แม่นครับ
เอาอันนี้ก็บอกยายคนนี้นะ
ครับ
เขาฟังไว้นี่ ตัวนี้เคยได้ลูกนี่ เคยได้ลูกเนี่ย เอาจากสิบสองมือก็ได้ เป็นถอด ในช่วงช่วงฟังไปเห็นฮอร์โมนเห็นเห็นน้ำเมือกใสๆก็ บอกให้ยายเพิ่นถอดนี่เด้อ
ครับ
เมือกใสๆอวัยวะเพศเพิ่นบวมแล้วก็แสดงว่าเพิ่นเริ่ม เพิ่นเริ่มจะเป็นสัดแล้วแหละ อืม ใช่เดี๋ยวเราขึ้นเนี่ยตัวนี้นะ ต้องไทยสมบูรณ์เลยเนี่ย เอาเดี๋ยวก็ขึ้น เพิ่นๆว่าท่านได้ถอดครับ สิบสองมื้อเพิ่นๆว่าท่านได้ถอดครับเดี๋ยวขึ้น โอเค บอกยายเพิ่นนี่ละ
หยุดแล้วบ่ครับนี่
แม่แม่ช่วยกัน